อยู่บ้านแก้วละ 10,000 สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเลาะตลาด ตลาดปากซ่อง เมืองสองคอน อะไรเมืองสองคอนหรือเมืองเซโพทองวะ <laughs> เมืองสองคอนพี่น้องเอ้ย ลืมแล้วเนาะ เฮาก็บ่แม่นคนเมืองนี่ จำบ่ได้ดอก บ่จัก สิไปตลาด ตลาดเช้า ตลาดแลง ตลาดเช้าก็อยู่นี่ ตลาดแลงก็อยู่นี่แหละเนาะ เออ ซื้อเอาพวงมาลัยนี่เด้อ นี่ อันนี้อยู่ในเมืองเลยพี่น้อง
ไก่ไปแกงแลงนี่แหละ
ไก่พันธุ์นะบ่
ไก่บ้าน ยามมื้อแลงนั่นนี่ก็
มันมีอยู่ที่ไก่บ้านนะ
ยามมื้อแลงนั่นนี่เขาคั่วมาขาย
ไปซื้อของกิน
แต่มันบ่เบิดได้
โอ้ย คันอยู่ตลาดเซโนบ่ได้อึด สิเอาส่ำใดตลาดแลงเนาะ ไก่อันนั้น
เขานี่แล้วไอ้ตัวนั้น
มีทางเข้าบ่
มากันสามคน สี่คน บ่แม่นสามคนแล้วเนาะ
เอารถเข้าบ่
จักแล้ว บอดแคสเข้าให้เอารถเข้าอยู่
นี่จอดเข้าขา
มากับป้าพี่น้อง สามสี่คน ซื้อของมากินแลงเนาะ เงียบไปเลยตลาดปากซ่อง โอ้ ของกินหลายเลย
ป้าไปจะมอง นี่ ป้าไปจะมอง
ไปค่ะน้อย ปลาใหญ่เลยเนาะตลาด บ่เคยมาเดินจักเทื่อ ปลา ปลาหั่นนะ
เขาบ่เห็นอยู่ระหว่างเลย มาถามเขา ลบกัน ใช่
ปลาขะแยง
กดน้อย
ปลากดน้อย ปลาดุกนาได้นี่ อันนี้แล้วว่าตลาดคนไทยนะ แม่นบ่ ตลาดคนไทยนะ ที่ว่าคนไทยเป็นเจ้าของนะ แม่นอยู่บ่ บ่จักคือกันหมอนี่ก็ดี โต จัน โลได้วะ อ่ะ โลได้ค่ะ ไปจะขายได้
โลเป็นโต
เป็นโต
10,000 เลยโต
20 โต 10,000
กินบ่
บ่ ปะปะ ของกินหลายอยู่ <laughs> มีเวลาเฮ็ดดอก
100 โต 50,000 พอกินอยู่ซั่นเนาะ
สะสมอันนั้นเลยนี่
ปลาโด
ปลาหยังเกาะปลาโด ตัวใหญ่แท้เนาะ คือเห็นได้เขือ นี่ปลาตองกาย ปลาละ
กำ 4,000
ปลาหยังวะมันหลายๆ
ปลาคายอันนี้
ปลาคาย
ปลาโดเนาะ เฮ็ดส้มแซ่บได้
เออ
ทางกระต่ายตัวหนึ่งเลยได้ ยังใหม่ๆ ได้ ทางกระต่าย
ผมเคยเห็นเนาะ ตัวหลายๆ บ่จักปลานะ
ปลาโดอันนี้เฮ็ดส้มแซ่บ
ปลาเพีย ปลาหลายเนาะ ไปฮอดไสแล้ววะ ของกินหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินหลาย ที่เฮามาซื้อนึงมาซื้อหยังเกาะ มาซื้อของกินไปน่ะเนาะ อีหยังเกาะ
ซื้อของกินไปเฮ็ดกินแยงมา
บ่ได้ซื้อขนมครกไปให้บักหำลูกเนาะ
ซื้อไก่เลย คนมา กำได้เลย
กำ 10,000 นี่กำเนาะ ไปมันเฮ็ดเลย หาเนาะ
อันนี้อะไรนะ
75 บาท อันนี้คือสิมาแต่ไทยเนาะ กินบ่
เอาไปแกล้มเบียร์
โอ้ย บ่พอแกล้มดอก บ่พอแกล้มดอก
กินค่ะ
ตัวไหนได้
กินบ่
แล้วตัวละ 150,000
ซื้อมาให้ลูก
ใช่ 150,000
ได้ 150,000 ก็มีนะ
ก็ซื้อมาละเลยเนาะ
แม่น
เท่าไรนะ
250,000 240,000 นี่ตัวละ 150,000
ก็เรียกว่า 150,000 นี่นะ 150,000
นี่ 150,000 ก็ซื้อได้
เป็ด
เป็ดหรือห่าน
มันยัง 200,000 หรอก
เป็ดหรือห่านจ้า
เป็ดเนาะ เป็ดตัวผู้มัน เอา 220,000 ไป เป็นกำไร 20,000 กีบ
ตัวอะไร
170,000 150,000 130,000 120,000ก็เอา
ข้างหลังนี่
140,000ได้อยู่ ตัวละแสน 80
ก็เราใช้กันเป็นเงินบาทก็แสน มันเป็นกับ40 50
บ่อ่อนนะ
แพงเนาะไก่อันนี้บ่แม่นตัวละแสนพู้นบ่นี่
70
อ่าเด้
นี่แสน แสนปลาย 120,000 140,000
นี่อ่อนเนาะ
อ๋อนั่นนี่ก็อ่อนเด่นนี่ ตัวนี้นะเขาว่ามันเฒ่า บ่เขามันเฒ่ากระดูกมันดำดิ ลงสีดำเลย
ไก่ล้านเฮานี่บ่นี่นะ
เดี๋ยวละ อุ้ยอุ้ย เปลี่ยนบ่เปลี่ยนตับบ่
เปลี่ยนโลดเปลี่ยนโลด
นี่นะ
ตัวได้กองมันนะ
เราสิไปซื้อหยังอีกวะ
ซื้อสวยเนี่ยนะ เพราะว่าจะซื้อไก่ตัวเดียว
ยังบ่ทันแล้วเจ้าก็ซื้อเพิ่มได้ไหม
เท่าไร
ครับ
ฮะ
<coughs>
20,000บ่
แม่น
อืมแม่นนั่นแหละ อืม
คือ เออไปเราจะเอาอยู่ละ
เอา
เฮ็ดดีได้
<coughs>
เอาโลดไหนยังไปยังมา
แม่นยังว่า เงิน20,000 กีบบ่ได้
หยัง
เป็ดนั่นแหละเอา220,000ข้อยลดให้เอากำไรนำ20,000ค่าเล็มขน เพื่อสิได้เป็ดมาขายก็เล็มจะพอแห้ง
ใครสิ
ตัวนี้กับตัวนี้ราคาเดียวกันบ่
แม่นเลือกเอาโลดลดให้
200,000ก็บ่ได้บ่
ไว้200,000ต้นทุนมัน
210,000
กันแล้วเนาะตัว
อันนี้ได้นะ
อันนี้ตัวละ120,000
ไปเลยจ้ะ
เอา
ยังไม่เห็นอะไรกิน
ไอ้หมูมาละ
เลือดแปลงก็มีไปลาบแม่นลาบคือประกอบ เขาขาย250,000ได้ไหมมาหนึ่งเขาจะเอาสอง
เอาโลดนี่
เอาจังบ่
สิจ่ายเองดอก
กำลังเล่นไก่
ไปเลี้ยงไก่ละ
220,000ก็ <coughs> เป็นเงินบาทเท่าใดนี่
120,000เป็นเงินบาท
300บ่
300
เงินบาท
300บ่
220,000เป็นเท่าไหร่
ซื้อเป็ดโตหนึ่ง
แถมอีหยังอยู่บ่
อันเด้ แถมอันตับกับไตนี่เด้ เป็ดโตหนึ่ง 200,000 250,000 บ่ จะเหลือเท่าใด
220,000 เดี๋ยวให้ได้ เดี๋ยวให้เราเอาเงินกีบให้
เรือรถหนักนะ โอ้ย คันหนักแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งสิไปถ่ายหมูก่อน ถ่ายช็อตลงหมู
เออ เฮาเห็นนั่น
ไปตามเขานี่แหละ
<coughs>
เออ
โตใหญ่เด้
โลละ 120,000 ว้าย ถืกกว่าอยู่เซโนเด้นี่ ฟังเว้านี่
เอ้า ก็ยังว่าปกติขาย 150,000 ลาวบ่ได้ยินบ่ลาวเว้า
ข่อยมาแต่เซโนพุ้น ข่อยมาเลาะเบิ่ง มีฮอดเขียดกาคำเนาะ
อะไรนะ ว่ายามนี้คือเหี่ยวบ่
ไม้ไผ่มันออกเหี่ยวแล้ว
มันคือเหี่ยวเลย
เบิ่งว่าเพิ่นมาซื้อของสิไปเฮ็ดกินยอแขกยอคนมื้อแลงหั่นแหละ หมู่มาคบมางันซ่อยหั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยอเขาเป็นธรรมดา ใส่เฮาใส่เลย
ปลาหั่นนะ คือหลายเนาะ ไม่ขาย เก็บไม่รู้
ปลาเซ เซหยังอันนี้ เซบังเหียงนี่บ่
เซละหานะ
เซบังเหียง
จักไปจัก ปลาหยังนี่นะ
เขียดน้อย
เออ
ลูกมันบ่ บ่จบก็สิมาจบอยู่นี่แหละนี่ <coughs> มาแวะฮ้านของเล่น ฮ้านรถ ฮ้านอีหยังนี่ ของเล่นเด็กน้อยเนาะ ครบวงจรอยู่นี่ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณเข้าเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สบายดี สบายดี